กำลังใจให้กับบ้านชัยมงคลครับผม
ขอกราบสวัสดีครับ กับผมชื่อเด็กชายพานุพงศ์ตึงเพชรและเด็กชายกันตพัฒน์ลือโสภา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนบ้านชัยมงคลสืบสินวิทยาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต1วันนี้ผมจะมาเดี่ยวโปงลางในลายบังคับคือเพลงนกสายบินข้ามทุ่งและลายลมพัดพร้าวลายถนัดของผมคือลายกาได้ก้อน คุณครูผู้ฝึกซ้อมคุณรัตพงศ์อุดมศิริผู้อำนวยการการฝึกซ้อมท่านผอ.กฤษณะนาวงศ์ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ